สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่รักทุกๆคนนะคะ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสาม ของเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พี่อ้อยลงมาเชลฟี่ผักชีนะคะ เนี่ยค่ะ ปลูกแค่หย่อมเดียวแค่นี้ค่ะ เนี่ยค่ะ ที่เป็นกลมๆอยู่ตรงนี้นะคะ ผักชี ซองละสิบห้าบาท พี่เอามาโรยโรยโรยเมื่อสองเดือนที่แล้วนะคะ ผักชีขึ้นมาประมาณหนึ่งเดือนกับสิบวันนะ ก็เด็ดได้แล้วค่ะ ก็คือถอนรากถอนโคนออกไปทำอาหารได้ แต่ตอนนี้มันเหลือนะคะ มันเหลือมากมาย พี่อ้อยก็เลยเอาไว้เพื่อทำพันธุ์นะคะ เนี่ยค่ะ มันก็จะมีลูกค่ะ เนี่ยค่ะ ลูกผักชีนะคะ เห็นไหม เนี่ย โดยที่ละเราไม่นึกเลยว่าเขาจะมีพันธุ์ให้เรานะคะ เนี่ยปล่อยให้เขาแก่นะ เขาก็จะแก่ไปตามเวลาของเขา นี่สองเดือนแล้วนะคะ สองเดือนกับอีกสิบวันนั่นแหละค่ะ นี่ค่ะ พี่อ้อยก็เห็นว่ามีดอก พอมีดอกปั๊บพี่ก็ไม่เด็ดก็ปล่อยเขา พอปล่อยปั๊บเขาก็จะขึ้นงามมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะ นี่ดอกผักชีนะคะ เนี่ยในแปลงเล็กๆของพี่ แล้วก็มีต้นมะขามหวานแซมอยู่นะคะ พี่ลองเอามะขามหวานเอามาเพาะประมาณสักไม่เกินสิบ สิบเม็ดนะคะ มันก็ขึ้นให้ แต่พี่จะตัดตรงนี้นะคะ ตัดเพื่อให้ต้นมะขามเนี่ยเป็นพุ่มเนี่ย ทั้งสองสามต้นค่ะ สี่ต้นตรงนี้ค่ะ ห้าต้นตรงนี้ค่ะ เนี่ย ห้าต้น พี่จะเอา กรรไกรมาตัดนะคะ ตัดเพื่อไม่ให้เขาโตค่ะ ให้เขาเป็นพุ่มนะคะ จะลองดู เนี่ยตรงนี้ค่ะ มีผักชีนะคะ ค่ะ นู่นใบโหระพา ต้นโหระพา ต้นโหระพาที่อยู่ใกล้ศาลตรงนู้นนะคะ พี่อ้อยก็ถอนขึ้นมาแล้ว เพราะว่า เม็ดเมล็ดของเขามันแก่จัดแล้วพี่ก็ตากแดดเอาไว้นะคะ เพื่อที่จะเอาไว้ทำพันธุ์ต่อไปนะคะ เนี่ยค่ะ จาก แปลงเล็กๆน้อยๆของพี่อ้อยนะคะ อันนี้ก็กำลังแก่นะคะ โหระพา เราก็ไม่เด็ดนะคะ เราจะเด็ดก็เด็ดก็ต่อเมื่อต้นนี้นะคะ เด็ดบ่อยๆนะคะ แล้วเขาจะเป็นสาวอยู่เรื่อยนะคะ เขาจะไม่แก่นะ เอากิ่งเนี่ยนะ ตัดกิ่งกิ่งออกไปนะคะ ทำอาหารได้ เนี่ยดูซิเม็ดผักชีเยอะเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยทำพันธุ์ได้ ตอนแรกซื้อมาแค่ซองเดียวสิบห้าบาทนะคะ ตอนนี้เราจะลองเอาไปเอาไว้ทำพันธุ์ดู ดูซิว่าเขาเขาจะเกิดไหม ก็เกิดอยู่แล้วล่ะค่ะนะคะ นี่ค่ะ เนี่ยเล็กๆ แปลงเล็กๆของพี่อ้อยนะ เนี่ยต้นใบเตยก็มี เช้าขึ้นมาก็ต้มได้นะคะ ต้มน้ำใบเตยกับน้ำมะตูมนะคะ แล้วเอามากรอง นะ เป็นสมุนไพรนะคะ เนี่ยค่ะ เล็กๆค่ะ ไม่ได้มีอะไรมากมายเพื่อโชว์เขาหรอก ไม่ ไม่มีอะไรเลยนะคะ ที่จะโชว์เพื่อนฝูงนะ ก็มีแต่แค่นี้ค่ะ เล็กๆน้อยๆค่ะ <laughs> นี่ค่ะนางเอกประจำใจเนี่ย มีใครบ้างฮะที่ปลูกดอกกระเจียวในบ้าน พี่ลองเอากิ่งเอามานะแล้วก็ลอง ถมลงไปนะปีเดียวแค่นั้นแหละมันก็ขึ้นมานี่สิบปีแล้วนะคะสิบเอ็ดปีปีนี้แล้วนะคะดอกกระเจียวนะคะก็ยังอยู่อย่างนี้ค่ะนะหนึ่งปีจะมีหนึ่งครั้งนะเขาจะอยู่ทนมากเลยถึงสี่เดือนเลยนะคะเนี่ยค่ะอันนี้ตั้งแต่เดือนเมษาจำได้เมษาพฤษภามิถุนายนกรกฎาคมตั้งแต่เดือนเมษาเนี่ยค่ะสองดอกเนี่ยนะ เนี่ยค่ะ อันนี้เดือนพฤษภาดอกนี้นะคะอันนี้อันนี้ของเดือนนี้นะคะเนี่ยกำลังขึ้นมาเล็กๆเนี่ย ดูสิ ไม่มีอะไรหรอกค่ะในบ้านพี่อ้อยนะเล็กๆน้อยๆแต่พี่ก็ดูแลรักษาอย่างดีนะมันจะเป็น พืชมันจะเป็นผลไม้อะไรก็สุดแท้แต่เหอะมะละกอก็มียังมีอยู่เยอะค่ะมะละกอนะคะเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ แปลงผักชีเดี๋ยวรออีกประมาณประมาณกลางเดือนหน้าก็จะถอนแล้วค่ะเพราะว่าเขาแก่จัดนะคะ นี่ค่ะมาตรงนี้ นี่ห้างนี้เมื่อก่อนนี่ปลูกหม่อนเอาไว้นะคะตอนนี้จะไม่รื้อค่ะเพราะว่าจะปลูกฟัก ปลูกฟักแฟงค่ะ แล้วก็ให้มันเป็น ห้างขึ้นไปอย่างนี้ นี่ค่ะมะละกอก็ยังดกเหมือนเดิมนะคะนี่ค่ะเหมือนเดิมเนี่ยค่ะ ได้กินเขานี่แหละได้กินค่ะตัดแจกเพื่อนฝูงได้นะคะเนี่ยค่ะ เพื่อนมาขอเราก็ให้นะไม่ต้องขอหรอก นะบางทีลูกค้ามาดูดวงเราก็เด็ดให้เข้าไปนะคะ เนี่ยเขาก็ขึ้นไปเรื่อยๆค่ะเนี่ยมีดอก ขึ้นไปเรื่อยเลยค่ะนะแล้วเขาก็จะสูงขึ้นไปเรื่อยๆ เนี่ยค่ะมีดอกขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ ได้กินอยู่ค่ะนะ ได้กินอยู่ของเขาเนี่ยนะเนี่ยดอกไม่มีจบเลยนะคะ อืม เนี่ย ใกล้ศาลของพี่เนี่ยนะคะ ศาลตายายนะคะ เล็กๆน้อยๆในบ้านนะคะโอ้ดอกยังดกอยู่เลยค่ะนะคะ เนี่ยระยงระยางอยู่นั่น ใครจะกิน ตำส้มตำก็มาเอาได้นะคะ พี่อ้อยไม่หวงหรอก ขอให้มีแล้วก็แจกค่ะพี่อ้อยไม่ขายหรอกแจกแจกแจก นี่ค่ะโหระพากำลังแก่นะคะเนี่ย เก็บเอาไว้นะคะเนี่ยกำลังแก่เลยนะคะอืม เห็นไหม ดอกดกมากเลยค่ะพี่อ้อยก็เก็บเอาไว้เพื่อโปรยข้างหน้าบ้านเนี่ยเราตัดหญ้าแล้วเราจะโปรยแล้วตอนนี้ โอเคแค่นี้นะคะ เนี่ยค่ะมะละกอ สวยงามนะคะ มีแค่นี้ก็พอค่ะอยู่คนเดียวไม่ต้องปลูกมาก ปลูกแค่พอกินก็พอค่ะเหลือก็แจกชาวบ้านเขาไม่ขายค่ะนะคะ แค่นี้นะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ